ชิงร้อย ชิงล้าน ชิงร้อย ชิงล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้วจ้าชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day
Sunshine Day
ผมวันอาทิตย์นะครับบ่าย 3เจอกันได้เลย
บ่ายนี้เจอกันเฮฮาสนุกสนานค่ะ
พร้อม 3 ท่านผู้ร่วมรายการครับ
มารออยู่แล้วค่ะ คนแรกนะคะ หนุ่มหล่อคุณไอซ์นิธิศค่ะ และคนต่อไปก็สาวน่ารักตัวเล็กๆ น้องแพรพิมรดาค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งเห็นแล้วต้องขำเลยคุณเจสชวนชื่น วันนี้มี3แบบเลย
3 แบบ 3 สไตล์ละครของเราก็มีหลากหลายสไตล์เช่นเดียวกัน
ค่ะวันนี้เป็นยังไง
คราวนี้จัดแบบ หนังจีนจอมยุทธ
โอ้ดีดีดี
หวงเฟยหง
เหรอ
เดี๋ยวดูจะแต่งกันยังไงฉากจะเป็นยังไง
อ่ะ ละครสามชาติของเราสนับสนุนโดย Sun Silk Co Creation
เรื่องราวของจอมยุทธผู้มีความรักในบุคคลหญิงสาวและรักในแผ่นดินจะจบอย่างไร
โอ้โห ชีวิตนะสิแน่นอนเป็นชีวิต
ชีวิตแล้วก็หากระจายเลยนะครับหวงเฟยหงจอมยุทธพิทักษ์ชา
จอมยุทธพิทักษ์ชาติ
ติ
20 ปีเต็มๆ แม่นางเหมย ความรักของข้าไม่เคยลืมเลือน ต่อให้สวยปานนางฟ้า <laughs> ก็สู้เจ้าไม่ได้แม่นางเหมย ยังไงเขาต้องตามเจ้าให้เจอ
มองเฮียมองแต่ปิ่งปักผม ไม่เคยสนใจอ้วนเลย
ใครบอกล่ะ
เฮีย
เป็นไรป่ะ
เหมือนมันแสบๆอะ
โอ้โห เยอะจริงเลยเลือด
นิดหน่อยนิดหน่อย ขอโทษนะ มึงจะบีบทำไม ลืมไม่เคยลืม
หรือจะเอาอะไรจากอ้วอีก
ถ้าหากว่าปิ่งเนี่ยมีของทำลายแล้วจะเสียใจไหม
ใครก็แล้วแต่ทำลายปิ่นอันนี้แล้วก็ถือว่าทำลายหัวใจของอ้ว
เพราะว่าอยากทำลายอ่ะ แล้วว่าปิ่งกับว่าลืมจะเลือก
ฉันเลือกปิ่นหยิบปิ่นมาเดี๋ยวนี้ เก็บปิ่นให้ดีแล้วก็จัดร้านให้ดี เฮ้ยอะไรวะ ไม่กลัวแล้วล่ะ
10 ปีผ่านไป ฉัน เหยินจริงนะ
เฮีย
นานๆแกมาเยี่ยมเยือนฉันสักทีหนึ่ง แกจะไปเหนื่อยล้าทำไมล่ะ อ้าว
อะไรอ่ะ
กินได้
เรารู้กินได้ไปบี้ทำไมอ่ะ
มันแข็งไงแกจะได้ไม่ต้องเคี้ยว
แหมพูดเดี๋ยวกูไม่ฟันกันแหละ
ไหนทำงี้ดิ ทำงี้ มึงกล้าสาบานไหมสองอันนี้ของจริง
โอ้ของจริงหมดแหละ
อยู่ในห้องเมื่อกี้ถอดให้ดูแล้วก็ลิ้นแล้วมา
เขาบอกเขาอยากเป็นตลกที่มี character
พูดให้คนคิด
ถอดลอง ไม่กล้าอายไม่ต้องอายหรอกของงี้คนเราธรรมชาติ คืออายุมันมากขึ้นฟันมันก็หลุดร่วงธรรมดาเชื่อ เอาแบบในห้องนี้ที่ถอดแล้วก็ ฮาแน่นอนลองเลยเดี๋ยวหันไปเจอแล้วก็ถอดแล้ว
มึงเนี่ยจะขึ้นศาลแล้วมึงชนะกู ชนะไอ้แหละ
ถอดออกมาถอดเถอะ
ของจริง
มันหลวมเวลาพูดมันจะโยกแล้วไปทำให้แน่นๆ
นั่นแหละ
ถอด
ก็มันของจริง
ถ้ามองยังไม่เห็นเหล็กอะถ้ามองใต้ล่างแกเห็นเหล็ก
กล้องดูดิมีไหมกูอายให้ไอ้โหน่ง
สองที่นี้นะสองที่นี้อันนี้สองที่
แหมกล้องมันก็มาจริงๆนะ เห็นป่ะพ่อ
เดี๋ยวคนดูกินข้าวเย็นไม่ลง
นี่แกเปิดร้านใหม่ใช่ไหมลงเตรียมใช่ไหม
ใช่ว่าเปิดว่า
เนี่ยถ้าร้านเก่ากูจะเชิญสิงโตมาทำไมอ่ะ ฮะ เดินทำไมเนี่ย ถามว่าเดินทำไม
เมื่อกี้จระเข้ฟาดหางใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ถ้าเราไม่หลบนะโดนปลายคางแน่เลย บางท่านอาจจะดูไม่ทัน ขอสังเกตจระเข้ฟาดหางมันเฮ้ย
โผล่มาเหมือนหางตะภาพอะ
โหสั้นมากเลย
แกเปิดโรงเตี๊ยมบังหน้าเพราะแกจะ ค้าประเวณี
มันรู้ได้ไงวะ ลิเกมาอย่างเงี้ย
แกรู้ทำอาชีพสุจริตนะ
ถ้าแกเปิดแล้วก็ แกตาย
เฮ้ย
จำไว้
มันเล่นได้หรือเปล่ามันของมันหมดอายุหรือเปล่า
เอาออกก็ได้
เนี่ยแล้วมึงก็ว่ากูผมบาง เนี่ยแล้วก็ว่าเขาสกปรก
ห้ามเปิดร้านที่มันขาด
เป็นไปไม่ได้
เฮีย
เดี๋ยว เนี่ย ท่านี้แกก็ตายแล้ว
ตายไง
นี่ไงเนี่ยตายเลย
โอ้นี่หูแตกเลยเนี่ยนี่หูแตกเลย แต่นี่ยังไม่ถึงตัวนะนี่หลบก่อนนี่บิดพอบิดปุ๊บนี่กระแทกหูแตกแล้ว
ไว้นี่หันนี่เลยกัดเลย ไม่ทันหรอก เฮ้ย ร่างกายแกจะชา จำไว้เวลาต่อสู้ ห้ามหันหลังให้ศัตรู
เฮ้ย
ตายแล้ว ตายแล้ว เนี่ยเมื่อกี้อยู่นี่ก็ตายแล้วเนี่ยตายแล้ว
ตายยังไง
ถ้าจะเอาตายเอาตายเลยล่ะ
โหเมื่อกี้คอหักเลยเนี่ย
ไม่หักเขาแข็งแรง
เมื่อกี้มือไปงี้ก็หักแล้วเนี่ย
เนี่ยตายเลยเนี่ย
นี่เมื่อกี้บิดขึ้นนี่หักเลยเนี่ย
เนี่ยหมุนได้ร้อย
เสียงอ่ะ แกกลับไปซะ ปิดร้านวันนี้ไม่ขาย ถึงแล้วครับท่านกงกง
นี่ถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ข้าคงหลับไปนาน ที่หลังน่ะเดินก็ได้นะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะท่านกงกง
นี่น้ำอะไร
น้ำชา
ทำไมเขาต้องเรียกน้ำชาฮะ
เพราะว่ามันเป็นตะคริว
เล่นไปเรื่อย น้ำชาเนี่ยเขาสั่งมาจากที่ไหน
เขาเหลียงซาน มาจากวัดเส้าหลิน
มาสองที่เลยตอนนี้ ทั้งวัดเส้าหลินทั้งเขาเหลียงซานเลย เขาเหลียงซานเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้ๆกับเขาเหลียงกวาง
เล่นไปเรื่อย เจ้าจำได้ไหมที่เซินเจิ้นเมื่อ13 ปีที่แล้วที่เรายกทัพและไพร่พลไปยึดมาน่ะ อ้าว จำได้ไหมเนี่ย
กำลังนึกอยู่ต้อง13 ปี ใครไปจำได้เหรอ
ที่เซินเจิ้นที่เราไปยึดมาได้นะเจ้าจำได้ไหมเอาเหยา
จำได้ครับท่านกงกง
เมืองนี้ก็เหมือนกัน อีกไม่นานก็จะเป็นของเรา <laughs> ถ้าข้าอยากให้เจ้าคิดแผน เจ้าพอจะคิดได้ไหมว่าเมืองนี้เนี่ยควรจะโอบล้อมและจะตีเยี่ยงใด
เราต้องคบกับชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติ เพื่ออันใด
เขามีอาวุธ
สมกับเป็นองครักษ์มือขวาของข้าจริงๆสมองช่างแหลมคมยิ่งกว่าติ่งไม้ไผ่ ถ้ายึดเมืองนี้ได้สำเร็จแล้วก็ ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นราชองครักษ์ของข้า นี่มึงจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ ถ้าอย่างเงี้ยกูออกมาคนเดียวกูเล่นคนเดียวก็ได้ บ้าบอคอแตกต้องมานั่งบอกมึงทุกอาทิตย์เลยอะ ชีวิตกูต้องมาจมปักอยู่กับมึงเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
โอ้โหพี่ครับช่วงนี้เกาะผมดังนะเนี่ย
แล้วฝรั่งที่เจ้าติดต่อมาเนี่ย มันจะไม่โกงเราหรืออาเหยา
ผมติดต่อไปหลายครั้งแล้วเชื่อใจได้
ติดต่อทางไหน
นกพิราบ
ข้าบอกให้เอานกกระปูดทำไมไม่เอานกกระปูดไป
บินไม่ไหว
อะไรนะ
บินไม่ไหวตามันแดง
แสดงว่าไอ้อาเหยาเนี่ยติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับท่าน
แล้วจะมาเมื่อใด
ก็น่าจะมาแล้วนะครับ อยากให้มาก็มา
ถ้าข้าเดาไม่ผิดคงเป็นท่านนายพลเมาเลอร์ข้าขอคารวะ
ถูกต้องแล้วข้านายพลเมาเลอร์ลูกของผู้กองเมาแล้ว
งั้นดูเขาเด็กเขาก็เล่นมาเรื่อยเล่นมาเรื่อยเรื่อย
จำอยู่
จำเล่นกันมาเรื่อย
ท่านแต่งตัวคล้ายๆกับฮ่องเต้
ไม่ใช่
นั่นท่านคงเป็นห้องเช่า
ถูกต้อง ท่านมีอะไรมาเรื่อยๆนะ ทำให้ข้าสบายใจเยี่ยงนักดีก็อยู่กับไอ้บ้าบอตัวนี้
ไหนๆมาวันนี้ข้าขอถามสั้น